สวัสดีจ้าทำอาหารง่ายๆกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้นะคะเรามาทำซี่โครงหมูอบซอสสับปะรดแบบง่ายๆ หอมอร่อยกันค่ะ ส่วนผสมก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แม่ผึ้งจะใช้ซี่โครงหมูหรือว่ากระดูกหมู 500 กรัม สับปะรด 1 ชิ้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ อันดับแรกเราก็มาปรุงรสซี่โครงหมูกันค่ะ แม่ผึ้งจะใช้กระเทียมพริกไทยรากผักชีตำนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยอีก 1 ช้อนโต๊ะ ส่วนน้ำตาลแม่ผึ้งจะใส่ไป 1 ช้อนชานะคะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อม แต่สูตรนี้จะไม่หวานมาก และนี่ค่ะส่วนผสมสำคัญนะคะ ที่จะทำให้รสชาติอร่อยแล้วก็สีสันสวยงาม ซอสมะเขือเทศใส่ลงไปจ้า 1-2 ช้อนโต๊ะ ต่อจากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ ซี่โครงหมูของเราก็จะมีสีสันที่สวยงามน่าทาน แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมของสามเกลอ กระเทียมพริกไทยรากผักชี สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องหมักค่ะ เมื่อผสมเสร็จแล้วเราก็สามารถนำไปผัดได้เลย วันนี้แม่ผึ้งจะทำซี่โครงหมูตุ๋นด้วยหม้อหุงข้าวนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ นำซี่โครงหมูที่ปรุงเรียบร้อยแล้วลงไปผัดค่ะ ทุกท่านสามารถเลือกทำเมนูนี้ในกระทะหม้อหรือว่าหม้อตุ๋นได้นะคะ ตามความสะดวกเลยค่ะ นี่ค่ะเมื่อหม้อเริ่มร้อนนะคะ แม่ผึ้งก็จะผัดซี่โครงหมูของเราจนสุกแล้วก็หอมน่าทานแบบนี้เลยจ้ะ ต่อมาก็ให้เพื่อนๆค่ะ เติมน้ำลงไปจนท่วมกระดูกหมูเลย วันนี้แม่ผึ้งจะใช้ประมาณ 1 แก้วนะคะ พอดีเลยค่ะ นำไปตุ๋นต่อด้วยหม้อหุงข้าวประมาณ 15 นาที มาเปิดดูกันค่ะ โอ้โห กลิ่นหอมฟุ้ง สีสวยน่าทานมากๆเลยจ้า ตัวซี่โครงหมูของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วค่ะ ส่วนน้ำซอสก็หอมฉ่ำค่ะ อร่อยเข้มข้น ต่อมาก็ให้นำสับปะรดใส่ลงไปได้เลย สับปะรดจะช่วยให้กระดูกหมูเปื่อยนุ่มไวยิ่งขึ้น แล้วก็ยังช่วยชูรสนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวหอมหวานอร่อยให้กับเมนูนี้จ้ะ หลังจากใส่สับปะรดนะคะ แม่ผึ้งก็จะตุ๋นต่อไปอีกประมาณ 10 นาที นี่ค่ะซี่โครงหมูตุ๋นซอสสับปะรดของเรา หอมอร่อยได้ที่แล้วจ้ะ เดี๋ยวก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลย เมนูนี้จะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือจะเสิร์ฟกับสปาเกตตี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกท่านอย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะ แล้วมารับชมเมนูอร่อยๆด้วยกันทุกๆวันเลยจ้า